สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะตัดกิ่งมาจัดกระถางกันนะคะ สามารถเอาไปเป็นของขวัญหรือว่าจะทำขายก็ได้ค่ะ เราจะให้ดูอัปเดตต้นไม้ที่โดนแช่แข็งนะคะ มาดูกันว่าตอนนี้น้องๆเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างค่ะ แล้วคุณจะให้ดูอัปเดตกิ่งที่เพิ่งปักชำไปเมื่อเกือบ2เดือนที่แล้วด้วยค่ะ เรามาเริ่มจากกิ่งที่คุณชำไปเมื่อวันที่9ธันวาคม64นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัดกิ่งเยอะมากๆ ช่วงที่เพิ่งชำเนี่ยคุณวางไว้ใต้โต๊ะนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้แดดแรงจนเกินไป หลังจากนั้นนะคะประมาณ3อาทิตย์น้องก็มีรากแล้ว ก็เริ่มทยอยเอาออกให้รับแดดมากขึ้นนะคะ จนตอนนี้ได้รับแดด 100% แล้ว สีดำจัสปาของคุณตอนนี้ยังเขียวขจีอยู่เลยนะคะ เพราะว่าดินนี้เป็นดินใหม่ เวลาที่ดินยังใหม่อยู่ก็ยังมีปุ๋ยอยู่นะคะ เขาก็เลยสียังไม่ออก เมื่อคืนฝนตกนะคะทุกคน เช้านี้อากาศสดชื่นมาก ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7:30 นนะคะ กิ่งโตจนเบียดกันไปหมดแล้ว ตอนนี้สามารถแยกออกไปปลูกเป็นกระถางเดี่ยวได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบปลูกรวมกันก็ทิ้งไว้แบบนี้ได้ แต่พอสักพักหนึ่งต้นไม้ก็จะเบียดกันมากขึ้น ทำให้เสียทรงนะคะ อย่างที่คุณเคยบอกในคลิปก่อนๆนะ ว่าหน้าร้อนเนี่ยเหมาะกับการชำกิ่งมาก เพราะว่ารากเขาจะมาเร็ว แล้วต้นก็จะโตเร็วด้วย โดยเฉพาะเอ็กชเวเรียเนี่ยเขาจะโตเร็วในหน้าร้อน เมืองไทยอากาศร้อน ถ้าจะให้ดีต้องหามุมที่ได้แดดเช้านะคะ แดดไม่เกินเที่ยง ตรงนี้มีไม้ใหม่ที่ยังไม่เคยมาแนะนำตัวเลยนะคะ ชื่อว่า Graptoveria Bronze Aussie ชื่อแบบนี้ก็น่าจะเป็นไม้ลูกผสมของออสเตรเลียนะคะ มีอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่คุณชำใส่กระถางไว้ในวันเดียวกัน อยู่ตรงนี้ค่ะ สดชื่นมากๆเลย ฝนตกแบบนี้เวลากลางคืนน่ะต้องออกมาดูหอยทาก ไม่อย่างนั้นก็จะโดนกัดแหว่งไปแหว่งมาเลยค่ะ กระถางนี้ก็จะเป็น Graptosedum Ghosty ที่ปักชำเอาไว้เหมือนกัน คุณสังเกตว่าไม้ที่เราชำกิ่งเนี่ยเขาจะโตเร็วในช่วงเดือน2เดือนแรกนะคะ หลังจากนั้นก็จะโตช้าลงเพราะว่าดินเริ่มแน่นมากขึ้น แล้วสีก็จะสวยขึ้น ได้น้ำฝนแล้วน้องๆสดชื่นมากๆเลยค่ะ ต่อไปมาดูความเปลี่ยนแปลงของไม้ที่โดนแช่แข็งนะคะ คุณเอามาลงกระบะไว้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปคุณใส่ลิงก์ไว้ใต้คำบรรยายนะคะ ทาดา โตเร็วมากเลยนะคะ เพิ่งผ่านไปเดือนครึ่งเองค่ะ มุมนี้จะได้แดดตั้งแต่8โมงจนถึงตอนเย็นเลยนะคะ ขนาดเท่าฝ่ามือแล้วอ่ะ สีน้องๆยังไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่าคุณเอาดินใหม่มาถมข้างหน้า ซึ่งก็จะมีปุ๋ยเยอะอยู่ แล้วได้น้ำฝนบ่อยด้วย ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะ สีเขาจะได้สวยเข้มขึ้นกว่านี้ โตมาได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าตอนที่น้องโดนแช่แข็งเนี่ยใบเน่าด้วยนะคะ แปลงนี้ก็จะมีไม้อื่นมาลงด้วยนะคะ ที่เห็นนวลสีขาวๆตรงนั้นก็คือ Echeveria Mexican Giant ค่ะ ช่วงสุดท้ายของคลิปวันนี้เราก็จะมาตัดกิ่งเอาไปจัดกระถางกันค่ะ คุณได้กระถางมาใหม่ค่ะ เป็นกระถางพลาสติก สีสวยดี ตอนแรกไม่มีรูนะคะ อันนี้มาเจาะรูเอาเอง เราก็จะตัดกิ่งจากแปลงนี้เลยค่ะ เอาหลายๆอย่างมาผสมกันเพราะว่าสีเขาสวยดี คุณเลือกต้นที่มีสีตัดกันนะคะ ก็จะมี Sedum lucidum Sedirea Pat's Pink สีส้มสวยมากเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น Graptoveria Tricolor ค่ะ สีตัดกันกับต้นอื่นที่เราตัดไปแล้วได้ดีเลยนะคะ สีที่ขาดไม่ได้ก็คือสีชมพู Graptosedum Francesco Bodhi คุณก็จะเอาเจลลี่บีนสีแดงมาใส่ด้วยนะคะ เพราะเวลาโดนแดดจัดเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นสีแดงตรงปลายนะคะ พอได้ไม้หลักแล้วเราก็จะมาเพิ่มความน่ารักของกระถาง ด้วยการเพิ่มไม้เล็กๆนะคะ พวกซีดัมลงไป ต้นนี้ชื่อ Sedum album ค่ะ ต้นนี้สีสวยมากชื่อ Sedum reflexum Angelina ต้นสุดท้ายที่จะเอาไปจัดใส่กระถางด้วยก็คือ Crassula albiflora ค่ะ เวลาหนาวและแดดจัดใบเขาจะสีแดงเข้มสวยมากค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วได้ไม้มา1ถาด วันนี้คุณลองผสมดินนะคะ ก็จะมีดินแคคตัส เพอร์ไลท์ แล้วก็พีทมอส 1 ต่อ 1 ส่วน กิ่งเขาจะชอบน้ำมากกว่าต้นที่มีรากแล้วนะคะ คุณก็เลยใส่พีทมอสลงไปเพื่อให้อุ้มน้ำนานมากขึ้น ตอนนี้เป็นช่วงทดลองนะคะ อาจจะต้องปรับไปเรื่อยๆ เวลาชำกิ่งก็อย่าลืมเด็ดใบล่างด้วยนะคะ เพราะรากจะออกมาตรงที่เราเด็ดใบออกไป เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มา4กระถาง คุณวางกิ่งไว้ให้แผลแห้ง3วันนะคะ ตอนนี้ก็รดน้ำได้เลยค่ะ 1 เดือนต่อมาค่ะ Sedum album บานดอกแล้วนะคะ ดอกสีขาวเล็กๆ น่ารักมากเลย กระถางพวกนี้ได้แดดทั้งวันเลยนะคะ ได้ตั้งแต่เช้าตรู่เลยอะค่ะ จนถึงตอนเย็นเลย คุณกางสแลน 50% ให้ ตอนเช้าๆจะได้แดดโดยตรงนะคะ เพราะว่าแดดจะส่องเข้ามาโดยไม่ผ่านสแลน สูตรดินที่คุณผสมให้ก็ใช้ได้โอเคเลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร เวลารดน้ำก็ผ่านได้โดยง่ายด้วยค่ะ ไม่แห้งเร็วจนเกินไป ซึ่งก็เหมาะกับการชำกิ่ง เห็นไหมคะ เป็นของขวัญที่น่ารักมากเลย ถ้าใครได้ไปก็น่าจะดีใจนะคะ จัดขายก็ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้ไม้ธรรมดาเลยนะคะ ไม้บ้านๆ แต่ว่าพวกนี้เป็นไม้ที่ทนทานมาก คนรับที่เป็นมือใหม่แล้วเลี้ยงไม้ไม่เป็นก็น่าจะสามารถดูแลได้ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ดูค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ